สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีผสมปุ๋ยคิงโชบุกับเจ้ายักษ์เขียวของเรานะคะ ว่าผสมแล้วจะเอาไปใช้กับทุเรียนแต่ละระยะอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็ก ทุเรียนโต หรือทุเรียนป่วยนะคะ ขั้นแรกมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ มีปุ๋ยคิงโชบุสี่กระสอบนะคะ แล้วก็เจ้าตัวยักษ์เขียวของเราหนึ่งกระปุกนะคะ เตรียมกระบะให้พร้อม เสร็จแล้วเทปุ๋ยลงไปด้วยกันสี่กระสอบนะคะ ใส่ไปในกระบะเลย หลังจากนั้นพรมน้ำให้มีความชื้นนะคะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้น้ำทั่วถึง ถ้ามีความชื้นน้อย เราสามารถพรมน้ำเพิ่มไปได้ เทเจ้ายักษ์เขียวของเราลงไปนะคะ เทให้ทั่วไปหนึ่งกระปุกเลย เพราะเราใช้อัตราส่วนปุ๋ยสี่กระสอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในช่วงระหว่างการผสมนี้ หากมีความชื้นไม่เพียงพอ เราสามารถที่จะเติมพรมน้ำลงไปเพิ่มเติมได้ เพื่อให้มีความชื้นในการที่เจ้ายักษ์เขียวของเราจะขยายตัวได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนกันเลย คนไปให้ทั่วนะคะ ใช้จอบก็ได้ ใช้คราดก็ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เรามี เราก็คนผสมกันเข้าไปให้ทั่วเลยนะคะ คนให้ถึงข้างล่างด้านล่างเลยนะคะ หลังจากคนเสร็จเราเก็บเข้าไปเหมือนกระสอบเหมือนเดิม แล้วเก็บให้เชื้อขยายตัวบนเม็ดปุ๋ยแบบนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วัน ก็จะขึ้นสปอร์แบบนี้นะคะ หรือเราจะผสมเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะใส่ไปเลยก็ได้ เราจะใส่ตามขนาดของลำต้นนะคะ ถ้าต้นเล็กปลูกใหม่ก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง กำมือตามรูปเลยนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนโตขึ้นมาขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น สอง ปีขึ้นไป เราก็จะเพิ่มปริมาณการใส่ตามขนาดของลำต้นนะคะ ใส่ชิดบริเวณใต้โคนต้นได้เลย และโปรยออกมาใต้บริเวณทรงพุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้รากฝอยที่อยู่บริเวณด้านนอกได้กินปุ๋ยของเราด้วย ก็จะทำให้รากฝอยเดินและจะมียอดแตกใหม่ขึ้นนะคะ ส่วนในทุเรียนที่เป็นโรคนะคะ ใบเหลือง ใบสลดนะคะ เราก็จะต้องทำการเปิดโคนแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้แสงส่องถึงส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าโคนจะมีปัญหานะคะ เกิดจากเชื้อราหรือน้ำขังมากเกินไป ทำให้บริเวณโคนแฉะเกินไป รากก็จะเน่าได้นะคะ เปิดโคนทิ้งไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่เราก็เปิดตามรูปนี้เลยนะคะ เซาะไปบริเวณตามร่องพรรากที่มีสีแดง ถ้ารากมีสีแดงแสดงว่าเชื้อราเข้าทำลายระบบรากของเราแล้วนะคะ ก็เปิดไปตามรูปนี้เลยนะคะ ต้นเล็กก็เปิด เปิดไม่มากนะคะ ส่วนต้นใหญ่เราก็เซาะไปตามบริเวณพรรากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไตรโคเดอร์มาที่เราผสมกับปุ๋ยคิงโชบุหว่านชิดบริเวณโคนต้นนะคะ เพื่อที่จะให้เชื้อเกิดการขยายตัวบริเวณโคนต้นนะคะ หรือถ้า เราต้องการเพิ่มปริมาณเชื้อเราสามารถที่จะเทไตรโคเดอร์มาลงไปอีกได้นะคะ หลังจากนั้นเชื้อก็จะได้รับความชื้นนะคะ ก็จะเกิดการขยายตัวนะคะ ขยายตัวแบบนี้ก็จะขึ้นสปอร์ขาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยในการกำจัดเชื้อราที่อยู่บริเวณดินของเราได้ ก็จะทำให้ระบบรากฟื้นฟูกลับมาได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ดูจนจบเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจวิธีการใส่แล้วนะคะ